เป็นทัวร์นาเมนต์นะฮะอู้ดูครับผมเจาะยางมารุนแรงเลยอืมดูฮะแลกแข่งกันไปครับผมคนละทีแล้วแข้งซ้ายของเพชรทนงสูงขึ้นไป สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมวยไทยฮีโร่และเมนทีครับ วันนี้ไอเมนทีนำเอาคลิปของเพชรทนงบัญชาเมฆนะครับผมต่อยในอู่หลินฟงศึกทัวร์นาเมนต์นะครับผมในปี สองพันสิบเก้า ครับ วันนี้เจอกับลิวเจี้ยนโบฮะนักชกหนุ่มนะครับผมวัยยี่สิบหกปีครับเนี่ยอายุห่างกันแปดปีเลยนะครับผมเพชรทนงสามสิบสี่ครับ
好的，观众朋友，现在为您呈现的是国际世界杯A 组小组赛的第二轮比赛。呃，这场比赛的红方
เดินมาเตะเจาะยางพับในเวทีเจอพับในคืนมาฮะ
就是段刘片场的陆建波，蓝方选手是来自泰国的帕奇特农。
ลองดูครับผมตอนนั้นนี่เพชรทนงนี่เคยเป็นแชมป์ในปี สองพันสิบแปด มาแล้วนะครับผม เป็นทัวร์นาเมนต์นะฮะอู้ดูครับผมเจาะยางมารุนแรงเลยอืมดูฮะแลกแข่งกันไปครับผมคนละทีแล้วแข้งซ้ายของเพชรทนงสูงขึ้นไป โอ้นี่ฮะเตะขาอยู่ดีๆขึ้นคอนะครับ เตะเจาะยางพับในไปฮะนี่ฮะซ้ายกับขวานะครับผม power side เนี่ยอยู่ข้างเดียวกันเวลาเตะก็ต้องลองดูฮะผมว่าใครจะดึงจังหวะได้ก่อนกันนะครับผม เตะพับในไปอีกทีนึงฮะ
吃过了很多苦的一位运动
ขึ้นบนครับผมนี่ฮะเตะซ้ายขึ้นบนแต่เจอแข้งของลิวเจนโบลงมาเหมือนกันครับเตะเจาะยางพับในนี่ฮะเดินเข้ามาเจอหมัดดักไว้ครับโอ้ต้องระวังเลยครับผม
哇，他也是靠打拳来养活自己和改变命运的一位运动员。其实去年拿到武林风的国际世界杯，对他的人生来讲更是一个很大的转。
เพราะว่าลุกเข้าไปแบบนี้อู้ดูฮะนี่ฮะทาง ลิวเจนโบก็ขึ้นสูงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ายังติดการของเพชรทนงเหมือนกัน
在之前就已经很多转折了。说打完拳之后呢，他觉得
เตะเจาะยางพับในไว้ครับผมนี่ฮะทั้งคู่เอามือแตะกันไว้นะครับผมเป็นการวัดระยะนะฮะ
他要去进修，他就念大学，念运动科学，因为他觉得一些老态的训练方式都已经比较旧了，他就念了运动科学之后，他觉得
นี่ฮะถีบสกัดไว้ครับ เพชรทนงบัญชาเมฆนะครับผมสามสิบสี่แล้วครับผมตอนนั้นแต่ว่ายังร่างกายดีอยู่เลยนะครับผมปัจจุบันก็สามสิบหกแล้วนะฮะเตะซ้ายสูงขึ้นไปครับผมแต่ว่ายังต่อยอยู่ใน one Championship นะครับสำหรับเพชรทนง
他要去澳洲去会会那些西洋的这些选手，所以一边去那边教拳，一边去比赛，所以就养成他现在特别的训练方式跟
เชนโบวนออกมาครับ
特别的这个技巧。
พุ่งเข้าไปหมัดซ้ายครับแต่ว่าเจอดักซ้ายเหมือนกันครับผมนี่ฮะผลักออกไปครับผมเพราะว่ากติกาของอูหลินฟงเนี่ยตีเข่าได้แต่ว่าห้ามล็อกคอตีเข่านะครับสามารถแตะตีได้แต่ว่าห้ามล็อกคอเตะซ้ายไปอีก
呃，今年已经三十四岁的帕奇特农呢，想把这一届的呃国际世界杯做成自己啊，想为他的职业生涯画上一个圆满的句号。
对，他已经在布局了，因为他知道啊，这
ทีนึงฮะแต่ว่ายังติดลูกการอยู่ นี่ฮะโอ้โหโดนลูกเข้ามาหมัดเข้า
一辈子所以
对。
มาครับผม
他的正职呢是健身房的教练，
อยู่ใกล้ๆกันต้องผลักกันออกไปก่อนครับผมเพราะว่ามันตีเข่า
一对一的私人教练。
ล็อกไม่ได้นะฮะนี่ทิ่มซ้ายขวามาเจอแข้งซ้ายไปแต่ว่าก็แข้งขวาคืนเลยเหมือนกันฮะ
他这个人也很实在，他早上五点就课，然后有时候晚上两点还要去教这个教这个力量训练，
ทิ่มหมัดซ้ายไปครับ หมัดขวามาดูครับผม
然后
就
เตะซ้ายตามไป
他收费讲评价，
对啊，
一个
อืมดูครับผมแลกหมัดกันโอ้ยดูจังหวะนี้ครับผม
一堂课一千五百泰铢，哎，真的是，
自己苦还是出身的，
พุ่งเข้าไปหมัดซ้ายกับหมัดขวาแลกกันแหละว่าลูกนี้กระโดดเข่าไปเตะ
对，他也不会狮子大开口。
所以我觉得他。
ซ้ายไปหมัดขวาแล้วตามด้วยซ้ายครับโอ้ย
哇！
ล่วงลงไปเลยฮะโอ้โห
其实陆建波这一次也特别去加强这个
นี่ฮะโอ้โห โอ้จังหวะเมื่อกี้นะผมกรรมการฮะนับแล้วครับผมตอนนี้ฮะ
身体素质，他觉得之前他虽然技术提升了，但是呢，他身体素质
ลุกช้านะครับผมสำหรับหลิวเจิ้นโบครับผมแปดนะครับผมเก้าแล้วก็สิบครับเรียบร้อยฮะโอ้ยุติการชกครับ
呃这一个变弱了，特别回到西方的老巢去训练，但是呢，顶不住我们帕奇特农的一拳。
โอ้ยนี่ฮะทางหลิวเจิ้นโบคือลุกขึ้นมายังมึนอยู่เลยฮะมัวแต่มองอะไรไม่รู้นะครับผม
哇，这样的话，陆建波
ไม่หันกลับมาตั้งท่าชกนะครับนี่ฮะซูเปอร์บอลบัญชาเมฆครับตอน
呃就输掉了这场比赛，
现在
นั้นนะครับ
也就是说
是
ผมก็ไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางเพชรทนงบัญชาเมฆนะครับ
是等于这个没有了这个
苏博邦啊，
โอ้สุด
出线出
再来看一下苏博邦，
ยอดจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราลองดูภาพ
线的机会了。
还在特别。
ช้ากันนิดนึงฮะ นี่ฮะจังหวะเตะซ้ายเข้ามาครับผมแล้วเหวี่ยงขวาเข้าไปโอ้โหโดนเต็มกรามเลยครับผมแล้วหมัดซ้ายตามมานะฮะเดี๋ยวลองดูภาพอีกอ่าอีกมุมนึงนะครับผม นี่ฮะเตะซ้ายไปแล้วเหวี่ยงขวาเข้าไปโอ้โหดอกนี้ก็น่าจะมึนแล้วครับผมแต่เจอโอ้โหหมัดซ้ายกระแทกเข้าไปเต็มหน้าอีกทีนึงนะครับล่วงลงไปแล้วลุกขึ้นมานี่กรรมการนับถึงสิบครับผมทางหลิวเจิ้นโบไม่หันมาตั้งท่าชกก็เรียบร้อยครับผมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับปัจจุบันครับผมเพชรทนงก็ต่อยอยู่ใน
跟身边都是大概可以打到一两天，然后在赛前几个礼拜他就开始练技术，
ONE Championship นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเดือนธันวาปีสองพัน
所以他才会那个拳这么
对。
สองพันยี่สิบเอ็ด
连陆建波都顶不住。
นะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางไปสัมมนามวยไทยนะครับผมที่อเมริกากับทางซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆครับตอนนี้นี่โหเรียกว่า
其实陆建波一直以来也是大家比较看好的运动员。
ยี่สิบ กว่ายิมเลยนะฮะเท่าที่ทราบมานะครับผมโอ้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่มีแฟนๆติดตามกันมากเลยครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผมในคลิปหน้าครับว่าแอดมินจะนำคลิปของเพชรทนงอันไหนมาให้รับชมกันอีกนะครับถ้าเกิดชอบนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยครับแอดมินจะได้หาคลิปมันๆแบบนี้มาให้รับชมกันทุกวันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ